สวัสดีครับกลับมาพบบอยครั้งครับ และวันนี้นะครับรถที่บอยจะนำมารีวิวลูกค้าดูนะครับ เป็น Ford Ranger รุ่น Wildtrak นะครับ ขับเคลื่อนสองล้อนะครับผม เอ่อเป็นสีเทานะครับวันก่อนบอยรีวิวสีส้มไปนะครับ ลูกค้าอยากเห็นสีอื่นนะครับ วันนี้ก็นำมาให้ลูกค้าได้ชมนะครับ เอ่อตัว Wildtrak นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพัน นะครับ จับคู่กับเกียร์ สิบ สปีดนะครับผม แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันนะครับ ตัวความเปลี่ยนแปลงนะครับ จากรุ่นเดิมนะครับ ก็คือตัวของกระจังหน้านะครับผม ตัวนี้นะครับ กระจังหน้าจะเป็นลายตะข่ายนะครับ แล้วก็จะทำขอบสีส้มนะครับ ขอบสีส้มตรงนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ ตัวของกันชนหน้านะครับ จะทำเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ตัวของกรอบไฟตัดหมอกเองนะครับ ก็จะทำเป็นสี ดำเงาด้วยนะครับ ไฟหน้านะครับ โคมข้างในนะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับทำให้รถดูสปอร์ตและดูมีความเท่มากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นสีเทานะครับ ตัดกับสีดำแล้วก็ ขอบสีส้มนะครับทำให้รถดูสวยงามขึ้นนะครับ แล้วก็มาในส่วนของล้อนะครับ ล้อเองนะครับ ก็จะเป็นขอบ สิบแปด สีดำเงานะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์สีส้มนะครับคำว่า Wildtrak นะครับ อยู่ด้านข้างประตูนะครับ ในส่วนของแก้มมองข้างนะครับ ก็จะเป็นสี ดำเงาเหมือนกันนะครับ แล้วก็กระจกนะครับ เป็นสีดำเงาครับ แต่ก่อนเป็นสีเทานะครับ แล้วก็ตัวมือเปิดนะครับ ราวหลังคานะครับ เป็นสีดำล้วนนะครับผม sport bar นะครับ ตัดขอบสีส้มนะครับ แล้วก็ ตัวด้านบนปกติตรงขอบตรงนี้นะครับ ตัวเก่านะครับ จะเป็นสีเงิน ตัวนี้จะเป็นสีดำหมดเลยนะครับ กันชนท้ายนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็สติ๊กเกอร์ Wildtrak ตัดขอบส้มนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวกรอบไฟนะครับ จะเป็นไฟ ปกติจะเป็นโครเมียมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสี ดำเงานะครับ เป็นกล้องมองหลังนะครับ แล้วก็จะมีมือเปิด นะครับ พร้อมกับตัวขันตัวล็อกกุญแจเอ่อล็อก ฝาท้ายนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ติด dolly มาให้นะครับ เป็นตัวปกตินะครับ จะใส่ตัวของ liner มาให้แล้วนะครับ มี Easy Lift นะครับ มือเดียวยกได้สบายนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันบ้างนะครับ ด้านในนะครับ ตัวคอนโซลนะครับ เป็นคอนโซลหุ้มหนังนะครับ เดินด้ายสีส้ม นะครับผม เดินด้ายสีส้มตัวนี้ นะครับ แล้วก็ตัวของ เอ่อฝั่งผู้โดยสารนะครับ ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวเหมือนกับพลาสติกเคลือบเงา แล้วมีคำว่า Wildtrak นะครับ ตัวเบาะนะครับ จะเป็นสีดำเดินหน้าสีส้มนะครับ แล้วก็ มีคำว่า Ranger Scuff Plate ครับ อยู่ตรงแผงเอ่อตรงชานบันไดนะครับ ตัวเกียร์นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ มีหุ้มหนังเดินได้สีส้มเบรกมือนะครับ โทนข้างในจะเป็นดำส้มหมดเลยนะครับ ดำส้มหมดเลย แผงประตูนะครับ ตัวรถนะครับ อย่างที่ไม่บอกนะครับ ตัวนี้เป็นสีเทานะครับ ก็สวยงาม นะครับ ระบบ ความปลอดภัยก็จะมี Airbag นะครับหกใบ เอ บี เอส นะครับ ระบบ ช่วยลดการพลิกคว่ำนะครับ ระบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้านะครับ ระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะครับ ป้องกันการลื่นไถลนะครับ รับประกันนะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นรับประกัน สิบ ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ เงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ประสงค์กำหนดครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับ Ford Ranger Wildtrak นะครับ อยากดูสีไหนนะครับ อยากเห็นแบบไหนนะครับ พิมพ์ทิ้งไว้นะครับ แต่บอยจะนำมารีวิวให้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับบอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สนใจ Ford ก็ติดต่อบอยได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ